สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมเป็นภาษา Java กันเหมือนเดิมนะคะ ใน ในคลิปนี้จะเป็นการเขียนโดยใช้คำสั่ง while do while แล้วก็คำสั่ง for นะคะ ก็ทั้งสามคำสั่งนี้เป็นคำสั่งในการทำซ้ำ หรือการวนลูปก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการทำงานที่วนรอบนะคะก็คือจะทำซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริง ในส่วนนี้นะคะก็ขอข้ามในการที่ให้ผู้ใช้ ใส่ข้อมูลผ่านทางหน้าจอนะคะ เพราะว่า ก็ได้ ถ้าดูจากคลิปที่แล้วก็ได้บอกวิธีการเขียนโดยให้ผู้ใช้เป็นคนกรอกข้อมูลผ่านทางหน้าจอไปแล้ว อันนี้ก็เลยจะข้ามแล้วก็จะเข้าในส่วนของการใช้คำสั่งต่างๆเลยอ่ะนี่ก็ได้เขียนที่ เป็นในส่วนที่ให้ผู้ใช้ ใส่ข้อมูลหรือกรอกข้อมูลทางหน้าจอกันนะก็ลองมาดูหน้าตากันว่ามันเป็นยังไงค่ะก็ลองรันดูนะคะ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะแสดง อ่ะโดย ให้ ผู้ใช้นะคะเลือกข้อการบ้าน ว่าต้องการให้แสดงข้อไหน ข้อหนึ่งจะเป็นแสดงตัวเลขจำนวนเต็มคู่ ยี่สิบ ตัว ข้อสองแสดงจำนวนเต็มคี่ ยี่สิบ ตัว ข้อสาม ผลรวมของเลขจำนวนเต็มคู่ ยี่สิบ ตัว แล้วก็ผลรวมของเลขจำนวนเต็มคี่ ยี่สิบ ตัวนะคะ ส่วนข้อห้า เป็นการแสดงแม่สูตรคูณ เริ่มจากแม่สองไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะแล้วก็เราจะให้ผู้ใช้เลือกโดยการเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่าต้องการข้อใด ในการแสดงผลนะคะ ทุกข้อเลยก็ต้องแสดงทั้งสามคำสั่ง ก็จะต้องมีทั้งคำสั่ง while do while แล้วก็คำสั่ง for ในการแสดงผลนะคะ เราก็มาเริ่มเขียนโค้ดกันเลย อ่าในการครั้งนี้นะในการเขียนก็มันมีให้ผู้ใช้เลือกข้อการบ้าน ว่าจะทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหรือสี่ห้าอะไรแบบนี้ ก็เลยต้องมีการเอา คำสั่งการใช้สวิตช์มาใช้ด้วยในคลิปนี้ เพราะว่าสวิตช์เป็นการ เลือกเป็นทางเลือกที่สามารถเลือกได้หลายทางเลือกนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยจากนั้นก็เริ่มสวิตช์ สวิตช์แล้วก็ ใช้นะคะก็คือตัวแปรด้านบนที่เรากำหนดไว้แล้วก็เปิดปิดกันเลย แล้วก็ต่อมาก็เป็นข้อหนึ่งนะคะก็จะเป็นเคสหนึ่ง ในส่วนนี้ก็จะยังไม่มีอะไรนะคะ จะเป็น ส่วนหัวที่ให้โปรแกรมบอกว่าเราเลือกการบ้านแล้วเป็นการแสดงอะไร ต่อมานี้เราจะทำโดยการ ใช้คำสั่ง while ก่อนนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเริ่มคำสั่ง while นะคะ ก็คือการ กำหนด ตัวแปร เราจะกำหนดตัวแปรเป็น เอฟ หนึ่ง นะคะเท่ากับ สอง ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของค่าเริ่มต้นนะคะ เราก็โดยที่เราจะให้ f เริ่มต้นตั้งแต่ สอง เพราะมันเป็นเลขจำนวนเต็มคู่ ยี่สิบ ตัว ก็ต้องแสดงตั้งแต่ สอง สี่ หก ไปเรื่อยๆจนถึง สี่สิบ ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะ เงื่อนไขของเราก็คือ เอฟ หนึ่ง มากน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ นั่นเอง แล้วก็กดปีกกา แล้วนี่เราก็จะให้ พอเช็คเงื่อนไขแล้วเราก็ให้โปรแกรมทำอะไร เราก็จะให้โปรแกรมแสดงค่าของ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เท่ากับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการปรับปรุงตัวนับนะคะ ก็คือ f เท่ากับ f อ่ะ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวกสอง ก็คือเดิม เอฟ หนึ่ง เรามีค่าอยู่ สอง แล้วก็เราจะบวกเพิ่มเข้าไปอีก สอง ก็จะเป็น สี่ สี่ ก็จะมาบวก สอง ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการ ใช้ดู while กันบ้าง อันนี้เราก็ก๊อปมา อันนี้เราก็ กำหนดค่าให้กับตัวแปรแบบนี้นะก็จะเป็นกำหนดให้เป็น แอล หนึ่ง เท่ากับสองก็คือค่าเริ่มต้นของเราเท่ากับสองเหมือนเดิม ในการใช้ดูก็ do while กับ while ก็จะต่างกันตรงที่ while จะทำการเช็คเงื่อนไขก่อนแล้วก็ค่อยให้โปรแกรมทำงานนะคะแต่ do จะให้โปรแกรมทำงานก่อนแล้วก็ค่อยเช็คเงื่อนไข ให้โปรแกรมทำงานเราจะให้โปรแกรมแสดงผล ของ แอล หนึ่ง ไว้ที่ L แอล หนึ่ง ก็เท่ากับ แอล หนึ่ง บวกสอง อ่ะในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการเช็คเงื่อนไขนะคะ L หนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่สิบ ก็เสร็จเรียบร้อยกันแล้วในส่วนของ do while ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของ for นะคะ การใช้คำสั่ง for จะแตกต่างกับ do while แล้วก็ while เอ่อไม่มากค่ะก็แค่จะเขียนทุกอย่างไว้ในบรรทัดเดียวกันเลยยังไงเรามาลองดูกัน ก็จะกำหนด ค่าตัวแปร เจ หนึ่ง เท่ากับ สองเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนของเงื่อนไข เจ หนึ่ง มากกว่า เอ้ยน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่สิบ แล้วก็จะให้ เจ หนึ่ง เท่ากับ เจ หนึ่ง บวก สอง อ่ะ แล้วก็เปิดปีกกา อันนี้จะเป็นส่วนที่ให้โปรแกรมทำงานนะคะ ก็ให้แสดงผลของ เจ หนึ่ง ในการใช้สวิตช์ก็อย่าลืมใส่เลขกันทุกครั้งนะคะ อ่ะ นี่ก็เสร็จแล้วทั้งสามอย่าง ก็ลองมารันดูนะ เราได้ทำการบ้านข้อหนึ่งไป เราก็ต้องใส่หนึ่งเพื่อให้แสดงผลหนึ่งข้อหนึ่งออกมา นี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์หลังจากที่ให้โปรแกรมทำงานไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะแสดงทั้งสามคำสั่งก็มีคำสั่ง while do while แล้วก็คำสั่ง for โดยที่ก็จะมีเลขตั้งแต่สองถึงสี่สิบ ก็เป็นเลขจำนวนเต็มคู่ ยี่สิบ ตัวนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับการบ้านข้อนี้นะคะ การบ้านข้อที่หนึ่ง ให้แสดงเลขจำนวนเต็มคู่ ยี่สิบ ตัวก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอ